โอ้ย บรรยากาศยามแลงเพื่อนๆ จ๋า อันมื้อนี้มาจอบเบิ่งบักหอยจูบ บักหอยจูบ มื้อนี้มาจอบเบิ่งบักหอยจูบนะจ๊ะ พู้นแหม บักหอยจูบแหม โอ้ย ตกลงนี่ซะเนาะ พู้นล่ะ บักหอยจูบสวีเดน หลายแฮง กินได้อยู่เด้อ เบิ่งอันนี้ เบิ่งหอยหน่วยนี้ อู้ เย็น หอยจุ๊บ หอยจุ๊บบ้านเรา พู้นน่ะ ก็บ่แม่นน้อยๆ เด้อเพื่อนๆ